พ่อเฒ่าว่างไหนก่อน พ่อเฒ่าว่าง
ว่าจังได ว่าอีหยัง
ว่าจะเอารถให้ดิ
ฮะ คืออะไร
เขาบอกแล้ว บอกให้เมียโตอยู่เฮา เดี๋ยวเฮาสิพาไปฟรีดาวน์
โอ้ คัน
รายการรถเลย จะออกมาหาย <laughs> หนักเท่าไหร่
ตัวหัวครับเป็นไง
ลงไปเลิกๆ ละ
เลิกบ่ได้ แสดงว่าเลิกกระมวยเป็นน้ำสีเขียวๆ นี่
ขอลงตาดำ โอ้ ตำ
โอ้ย ทะเลมันหัก มันกินอีหยัง
ฮะ
มันหัก
ลำไส้
ทะเล หักสามเที่ยผุนกองอ้วกเหงือกลูกชิ้นออกเป็นก้อนเป็นก้อน มันบ่หยำ
โอ้ย บ่หยำ
ไอ้พี่
มันเป็นหมาโลภมาก
มันบ่หยำบ่หยำ
บ่หยำปอดมัน
แต่สิบ่หยำตัวอันมันจังไปออกก็เป็นก้อนไปเบิ่นพุ่นน่ะ สามเที่ยพุ่น
มันลึกบ่นี่
ลึกเด้
เออ เบิ่งน้ำ
ได้กะละมังหนึ่งเอาเด้ครับ
เป็นบวก
โอ้ ได้แต่มึงหลาย
ได้กะละมังหนึ่ง
โอเค
ได้ใช่ปะ
ได้กะละมัง
โลกโซเชียลหลอกลวงประชา